การใช้งานนะครับ AutoBreakHold มีอย่างนี้ครับไปดูกันครับนะครับ AutoBreakHold จะทำงานเหมือนกับเบรกมือไฟฟ้า เพียงแต่ว่าเบรกมือไฟฟ้าเขาจะเบรกแค่ล้อหลังนะครับ ส่วน AutoBreakHold เนี่ยจะเบรกทั้ง สี่ล้อนะครับ ดังนั้นเวลาเรา ใช้เบรกมือไฟฟ้า เบรกดวงที่ 3 ท้ายรถจะไม่ติด แต่ถ้าเราใช้ AutoBreakHold เบรกท้ายรถดวงที่ 3 จะติดนะครับทีนี้นะครับ AutoBreakHold เมื่อเราใช้งานนะครับ เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บนะครับ เราจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ เมื่อกด AutoBreakHold มันจะขึ้นมา2อย่างนะโฮสีส้มแล้วก็โฮสีส้มแล้วก็โฮสีเขียวนะครับ เมื่อเรานะครับติดไฟแดงอยู่แล้วรถไฟเขียวนะครับ เราต้องการเดินหน้าครับ เราก็แค่นะครับเติมคันเร่งครับ แล้วโฮสีส้มหรือสีเหลืองก็จะหายไปครับปุ๊บนะครับนะครับ เมื่อเราหยุดรถปุ๊บนะครับรถหยุดนิ่งล้อหยุดนิ่งนะครับเบรคโฮสีส้มก็จะกลับขึ้นมาทำงาน เมื่อเบรคโฮสีส้มกลับขึ้นมาทำงาน เราก็ยกเท้าจากเบรกได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปิดปุ๊บนะครับ เราก็แค่กดปุ่ม โฮซ้ำอีกทีหนึ่งครับนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะปิดการทำงานนะครับ แบบนี้ครับนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เมื่อเบรคโฮนะครับ เราปล่อยเท้าไว้อย่างนี้นะครับ สมมติว่ารถมันติดนานเกินนะครับ เราจนเราเผลอนะครับ เมื่อครบเวลากำหนดนะครับ ประมาณราวๆ3นาทีนะครับ ประมาณ 3 นาทีเนี่ยนะครับคร่าวๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้ว AutoBreakHold มันจะแจ้งขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ให้เราดูว่า แจ้งขึ้นมาให้เรากดเบรกนะครับ ถ้าเรากดเบรกปุ๊บ AutoBreakHold ก็จะทำงานต่อ รถก็จะค้างต่อนะครับ แต่ถ้าเราเผลอเลยเราเปิดเพลงดัง เราลืมดูนะครับ เราลืมดูไอ้หน้าจอที่มันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่กดเบรกปุ๊บ มันจะตัดเป็น เบรกมือไฟฟ้าให้โดยอัตโนมัตินะครับ รถก็จะยวบนิดนึง เพื่อนๆก็อาจจะตกใจนะครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยใช้นะครับ รถก็จะยวบนิดนึงนะครับ ก็มันก็จะตัดเป็น เบรกมือไฟฟ้า สัญลักษณ์เบรกมือไฟฟ้าก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะแจ้งเตือนนะ ถ้าเราไม่กดเบรกนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะครับ เดี๋ยวมันจะตัดเป็น automatic นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ปึ๊บ เห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ สัญลักษณ์เบรกมือไฟฟ้าโผล่ขึ้นมาครับ พร้อมไฟแจ้งเตือนกระพริบนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับทีนี้ก็มันก็จะตัดเข้าเป็นระบบ เบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ เห็นไหมครับ เบรกมือไฟฟ้าขึ้นมาทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ก็คือการทำงานสัมพันธ์กันระหว่าง AutoBreakHold และก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ